สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะมาอัปเดตผลงานที่ทีมงานได้ทำการติดลายใต้องค์เจดีย์ที่วัดป่าเอราวัณให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใต้องค์เจดีย์ก็ติดลายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบัวหัวเสานะคะ ติดลายแล้วก็สวยมากๆเลยจ้ะ หลังจากที่ทีมงานติดมาก็หลายวันเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามจริงๆจ้ะ เทพพนมนะคะหน้าคาน เจดีย์องค์นี้ก็จะมีประตูทางเข้าทั้งหมดสามช่องนะคะ อันนี้ทางทิศตะวันตกค่ะ ทางทิศใต้นะคะ ก็จะเป็นทาง ทิศตะวันออกค่ะเพื่อนๆ ทางทิศเหนือนี่เราจะก่อตันนะคะ แต่ว่าจะทำเป็นประตูหลอกติดอยู่ด้านนอกค่ะเพื่อนๆ ติดลายเสร็จแล้วก็สวยงามมากเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนประกอบของโครงสร้างของยอดองค์เจดีย์นะคะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะพาเพื่อนๆไปรับชมที่เขาปั้นเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยจ้า ทีมงานของเราก็ปั้นไว้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้าชั้นนะคะ ส่วนปลายยอดนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยจ้า ทรง ทรงอะไรนะในช่างเขาเรียกอะ ทรงบาทเหรอ เออเหมือนบาทพระเหมือนกันนะ เหมือนเนอะเหมือนเหมือนเหมือนบาท
ลูกนึงอะนะ
ลูกนึงพอดีเลยไงอ๋ออย่าเพิ่งผสมปูนเองเลยไงผสมมือไง
มือเองมือ
ฮะโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ด้วยปั้นด้วย
อ๋อ มาจากไหนคะเนี่ยกรรมกรเนี่ย ฮะ
แผงเพจ
เออมามาจากกำแพงเพชรใช่ไหมอันนี้เราก็จะทำฐานไว้ปั้น โครงตัวใหญ่นู่นนะคะ นายช่าง จะทำการปั้นเดี๋ยวสาวจ๋าจะถ่ายให้ลงให้ดูอีกรอบนะคะเพื่อนๆนี่เลย ทั้งหมดก็อย่างที่บอกนะคะ ห้าชั้นค่ะ ที่ทำเสร็จแล้วก็จะมีนะคะนู่นเลยค่ะไป ส่วนประกอบของปลายยอดองค์เจดีย์นะคะนี่ค่ะนายช่างได้ทำการปั้นไว้แล้วจ้ะ ใช่แล้ว นี่เลยจ้า เราก็จะเอา ที่เราปั้นทั้งหมดห้าชั้นนะคะขึ้นไปติดตั้งข้างบนนู้นล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาวจ๋าจะพาไปดู บาทที่ใหญ่ที่สุดนะคะชั้นใหญ่ที่สุดเลยค่ะนู่นเลยค่ะโครงสร้างเขาอยู่ด้านนู้นนะคะ นี่จ้าอันนี้ก็จะเป็น ส่วน อยู่ ชั้นแรกนะคะเนี่ย ชั้นใหญ่หน่อยค่ะแต่ว่า เราจะหงายปากขึ้นนะคะนี่จะเป็นฐานค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เราจะเอาตะข่ายมัดอย่างนี้สองชั้นนะคะเพื่อที่เวลาเรา ขึ้นปูนปูนจะได้เกาะกับตะข่ายนะคะ การมัดลวดเราก็จะเอา เข้าในนะคะเพราะว่าด้านนอกต้องให้เรียบค่ะเพราะว่าเราจะรูดบัวนะคะ ปั้นรูดให้เนียนกิ๊บเลยค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มากๆเลยค่ะ อาจจะหมดปูนประมาณสามลูกอยู่ไหมเนี่ยนายช่าง สามลูกแล้วเนาะพอดี สำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตผลงานให้ชมกันเรื่อยๆค่ะอย่าเพิ่งบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย <laughs> เร็วๆจะปิดคลิปแล้วบ๊ายบายหน่อยสาวกำแพงอ่ะเอ็มมัว เอ๊ะเป็นเซ่ เร็วบ๊ายบายเซ่คนกำแพงเพชรเนี่ย เอ๊ะบ๊ายบายได้แองเร็ว บ๊ายบายเร็วๆ <laughs>